ก็สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็มีม้วนเทปเก่าเนาะ ม้วนเทปเก่ามาเสนอขายให้ในราคาไม่แพง สำหรับใครที่อยากเก็บสะสมอย่างม้วนนี้ก็เป็น แรปเตอร์ ข้างในก็จะมีตลับเดิมๆทุกอันก็จะเป็นตลับเดิมๆซองเดิมๆกล่องเดิม ของ ม้วนเทปถ้าไม่ใช่ก็จะบอกแต่ถ้าตัวในกล่องเดิมก็จะบอกว่าตลับเดิม อย่างนี้เป็นตลับเดิมขายอยู่40 บาท40 บาท อย่างนี้นิโค อย่างนี้30 บาทนิโค พร้อมแผ่นเดิมๆอยู่ด้านใน นัทมีเลีย นัทมีเลีย สมัยก่อน นัทมีเลีย อย่างนี้ขายอยู่40 บาท ลีโอพุท ตลับเดิมอย่างนี้ก็ขายอยู่40 บาท หมอนลำสะออนจินตลาพูนลาภ ชุดที่1ด้วยเป็นม้วนแรกของจินตลา อันนี้ขอแพงหน่อยขอ50 บาท50 บาทนะ ส่วน ไม้พิลมพรไม้พิลมพรตัวนี้เป็นชุดที่6ของไม้พิลมพร เอาไป30 บาท30 บาทนะครับไม้พิลมพร ส่วนอีกม้วนหนึ่ง มอสปฏิภาณ ดังในยุค 90 อย่างนี้เอาไป30 บาท30 บาทครับ มอสปฏิภาณด้านในยังมีแผ่นเดิมๆม้วนเดิมๆทุกอันม้วนเดิมๆหมด มาเสนอขายให้ในราคาไม่แพงใครที่ชื่นชอบก็ลองทักมาหรืออยากได้ม้วนไหนก็ทักมาคุยกันได้โอเคครับสวัสดีครับ